五个字成语 สำนวนห้าอักขระ 五个字成语 สำนวนห้าอักขระ 独木不成林 ต้นไม้ต้นเดียวไม่ได้สร้างป่า 独木不成林 ต้นไม้ต้นเดียวไม่ได้สร้างป่า 一棵树成不了森林 ต้นไม้ต้นเดียวไม่สามารถกลายเป็นป่าได้ 一棵树成不了森林 ต้นไม้ต้นเดียวไม่สามารถกลายเป็นป่าได้ 比喻个人力量有限，办不成大事。อุปมาว่า พลังส่วนตัวที่จำกัดไม่สามารถบรรลุสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ 比喻个人力量有限，办不成大事。อุปมาว่า พลังส่วนตัวที่จำกัดไม่สามารถบรรลุสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ 单丝不成线，独木不成林。ไหมเส้นเดียวไม่เป็นด้าย ต้นไม้ต้นเดียวไม่เป็นป่า。
ตันซือปู้เฉิงเสี้ยน ตูมู่ปู้เฉิงหลิน ไหมเส้นเดียวไม่เป็นด้าย ต้นไม้ต้นเดียวไม่เป็นป่า เล่าปี่เอ่ยประโยคนี้ไว้เมื่อตอนที่สาบานเป็นพี่น้องร่วมกับกวนอูและเตียวหุย ตอนแรกทั้งสามคนต่างเขม่นกันเล็กน้อย เล่าปี่คำนวณเสร็จสรรพว่าหากจะคิดการใหญ่ สองคนนี้จะมีประโยชน์กับเราแน่ อุปมาว่า ไหมเส้นเดียวไม่เป็นด้าย ไม้ต้นเดียวไม่เป็นป่า ถ้าท่านชอบ กรุณา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ